สวัสดีจ้า สวัสดียามเย็นนะคะ ก็นะคะมาดูนะคะว่าเสาห้าทำอะไรเอ่ยนะคะ ตอนนี้เสาห้าเล่นโคลนนะคะ <laughs> ตรงนี้เทดินกี่รอบแล้วนะคะ พี่ควานคะ
4-5 รอบครับ
ไม่ได้ยินพูดอะไรค่อยๆ เหมือนกับคนไม่ได้กินน้ำมานี่ <laughs> นี่นะคะ เทกี่รอบแล้วคะตอนนี้
4-5 รอบครับผม
รอบละกี่คันรถคะ
4 คันรถ
นะคะ ก็นะคะเนาะ นี่นะคะ ดูนะคะ เทตรงนี้จนเป็นเนินแล้วนะคะ ถ้าเสาห้าเล่นดินเล่นไปเล่นมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะนะคะ <laughs> จะเป็นเกาะนะคะ เป็นหุบเขานะคะ นี่นะคะ อ้าวนะคะ ตัวเปื้อนโคลนหมดเลยนะคะ ตัวเปื้อนโคลนหมดเลยตอนนี้ เสาห้า เสาห้ากระดึกกระดึกนะคะ <laughs> เอา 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 เพราะว่าน้ำไม่ค่อยไหลนะคะ แล้วมันทำให้เวลาแบบไม่ค่อยไหลพุ่งนะคะ ไหลนิดๆนะคะ ไหลกระจิดๆนะคะ นี่นะคะ ก็เลยทำให้น้องแบบจะเล่นน้ำยากนะคะ เพราะว่าน้ำไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็บวกดินที่เป็นดินนะคะ เป็นดินจากทุ่งนานะคะ ดินตัวนี้เราได้เทมานานแล้วนะคะ แต่วันนี้น้องบอกว่าแม่จ๋าหนูอยากเล่นโคลนนะคะ ก็เลยให้เล่นนะคะ ดูนะคะ โอ้โห จะแบบนะคะ โอ้โห ยืดซะจนเต็มที่ โอ้ย ยืด ยืดแล้ว ยืดเอาโคลนนะคะ ยืดเอาโคลนแล้วนี่นะคะ อ๋อ โอ้ย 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 อยู่ใกล้ไม่ได้นะคะ ถ้าอยู่ใกล้แล้วก็นะคะ จะเปื้อน <laughs> เสาห้าจะให้โคลนแน่ แน่ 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 เอาแล้ว เอา เอา โอ้โห เสาห้า เต็มเต็มนะคะ เต็มเต็มเลยนะคะ อือหือ เอา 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 นอนแล้วครับ นอนแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้นอนลง นอนลงไป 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 เอา ถู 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 อือหือ อือหือ นอนแล้วครับ สลบแป๊บนะครับ เอา ลุกขึ้น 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 ฮึบ เอา เสาห้าเป็นอะไรเนี่ย เอาแล้วนะคะ งานนี้ <laughs> ทำไม <laughs> เอา <laughs> เอา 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 นอนลง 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 เอา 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 เป็นอะไรฮะ ฮะ ฮะ เอาแล้ว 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 เอ้ย เอ้ย ไปทางนู้น ไปทางนู้น บ่ต้องมาทางนี้ ไฟ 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 นอนลงไป พอเจ้าแล้ว นอนลงไปนี่นะคะ เอาแล้วนะคะ เสาห้าบอกว่าสลบแป๊บ ตอนนี้ฟื้นแล้วนะคะ ไฟลูกไฟ นี่นะคะ เอา คุณมีข้อสงสัยอะไรกับไฟ เพราะว่าพ่อคุณจุดควันรมคุณนะ <laughs> คุณเสาห้านะคะ เอา นี่นะคะ โอ้โห ตอนนี้ก็พี่ควานนะคะ พี่ควานหรือพ่อควานของเรานะคะ ก็ได้ ทำเกราะนะคะ ป้องกันงานะคะ <laughs> เขาเรียกว่าชุดเกราะนะคะ ให้กับงานะคะ นี่นะคะ งาน้องใหญ่มากนะคะ ใหญ่แบบไม่สมอายุเลยนะคะ แล้วก็น้องตัวโตมากนะคะ แต่ถ้า เสาห้า โอ้โห นั่น นี่นะคะ ใหญ่มากแล้วก็ ถ้าตัวเน่ ถ้าตัวน้องยาวนะคะ ก็จะแบบเท่ากันกับพี่ปุ้ยเลยนะคะ เขาก็จะบอกว่าช้างอายุนะคะ 8-9 ปีนะคะ 10 ปีอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ที่ไหนได้นะคะ เสาห้ายังละอ่อนอยู่เลยนะคะ <laughs> ยังบ่ทันได้เป็นบ่าวนะคะ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยนะคะ ทุกวันนี้ก็ติดพ่อนะคะ ติดพ่อติดพี่นะคะ แต่คันว่าอยู่กับแม่แล้วนะคะเนาะก็ต้องมีเฮนะคะ ถ้าได้อยู่กับแม่นะคะ <laughs> นี่อ้าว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  อ้าว อ้าวอุ๊ยพ่อมาข้างหลังยืนนิ่งก่อน นี่นะคะเอานอนลงค่ะอ้าวอ้าวอ้าว ฮึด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 โอ้โห โอ้โห เอาแล้วครับงานนี้เอาแล้วครับ อือหือ อ้าว งานะครับ งัดไปแล้วนะครับ นี่นะครับ งัดไปแล้วนะครับ งาของเขานะครับ งัดไปแล้วเอางัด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  งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด <laughs> ไม่ใช่เพลงนะลูก เนี่ยถูนะคะ โอ้ยนะคะเนาะเสาห้าสบายตัวไหมครับ สบายตัวไหมครับ สบายตัวไหมครับ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกในขณะนี้ สงสัยจะสบายตัวน่าดูเลย เล่นเล่นเดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็นอนนะคะอ้าวสลบแป๊บอีกแล้ว นี่นะคะ เอา โอ้โหเสาห้า acting เยอะจังเลยนะลูก เอา บอกว่าเวลาจะลุกหนูก็ลุกยากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าหนูหนักท้อง ท้องหนูใหญ่มาก โอ้ย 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 เอา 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 ถู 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 งึด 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 นะคะ ก็นะคะ ฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ ถ้าคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ไม่ดีประการใด ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า